สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราหยิบเรื่องหนึ่งมาจากออนไลน์เลย เป็นประสบการณ์ส่วนตัวจากฟิลิปปินส์เอ่อเกี่ยวกับสิ่งที่คนเล่าเรียกว่า ร่างสีขาวอะครับ
อืม white entity
ใช่ครับ ที่น่าสนใจคือมันไปเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการได้สิ่งที่เรียกว่าสัมผัสที่ หก มาแบบไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ แล้วก็พยายามจะเอาออกไปทีหลังด้วย
ค่ะ ก็นับว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เรื่องเล่าส่วนตัวเกี่ยวกับสิ่งเหนือธรรมชาติเนี่ย มันมักจะสะท้อนอะไรหลายอย่าง ทั้งเรื่องวัฒนธรรม ความเชื่อส่วนตัว หรือว่าวิธีที่คนเราพยายามทำความเข้าใจกับประสบการณ์แปลกๆ ที่แบบอธิบายยากๆอะค่ะ
ครับ มาลงรายละเอียดเรื่องของคุณ Chezka เลยดีกว่า คือเขาเล่าว่าจริง ๆ ตอนแรกเนี่ยไม่เชื่อเลยนะ เรื่องผีสางอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ไม่เชื่อมาก่อน
แต่ว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยอินมาก สนใจเรื่องลี้ลับกันสุดๆ ก็เลยเอ่อโดนเพื่อนๆชวนให้ลองทำพิธีเปิดสัมผัสที่ หก ดู
อ๋อ เหมือนโดนกดดันนิดๆจากเพื่อนฝูง
ประมาณนั้นครับ ตอนแรกทำไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ จนกระทั่งคืนหนึ่งคือเขาตื่นมากลางดึก หิวน้ำ
ค่ะ
ก็ลงไปข้างล่าง เปิดตู้เย็นหาน้ำดื่ม พอดื่มเสร็จปิดประตูตู้เย็นเท่านั้นแหละครับ ก็เจอเลย
เจออะไรคะ
ร่างสีขาวตาแดงก่ำยืนอยู่ข้างๆตู้เย็นเลยครับ
โห ตรงนี้คือแบบจุดพีคเลยนะคะ จากที่ไม่เชื่อแล้วมาเจอจังๆแบบนี้ แล้วรายละเอียดมันชัดด้วยนะ ทั้งสีขาวทั้งตาแดง
ใช่ครับ ชัดมาก
มันทำให้เรื่องดูแบบเอ่อจริงจังน่ากลัวขึ้นมาทันทีเลย
แน่นอนครับ เขาตกใจมากทำแก้วน้ำหล่นเลย แล้วก็รีบหลับตาสวดมนต์ใหญ่เลย
อืมอืมเป็นปฏิกิริยาแรกเลยเนาะ
ครับ พอลืมตาขึ้นมา อ้าว ร่างนั้นหายไปแล้ว ก็พยายามบอกตัวเองว่า สงสัยตาฝาดไปเองมั้ง
ค่ะ คิดว่าคิดไปเอง
ใช่ แล้วก็แบบ เออ ไปเปิดทีวีดูดีกว่าจะได้ลืมๆไป แต่ปรากฏว่าตอนที่จอทีวียังมืดๆอยู่นะครับ มันมีเงาสะท้อน
อ๋อ เงาในจอ
ใช่ครับ เห็นเป็นร่างเดิมนั่นแหละ ยืนอยู่ข้างหลังเขาเลย เขามีรอยยิ้มด้วยนะ ยิ้มกว้างๆเลย แต่ตาก็ยังแดงก่ำเหมือนเดิม
โอ้รอยยิ้วเพิ่มความหลอนไปอีกนะคะ มันไม่ใช่แค่ปรากฏตัวเฉยๆแล้ว เหมือนมีปฏิสัมพันธ์บางอย่าง ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เรื่องเล่ามันมีพลัง คือประสบการณ์ทางอารมณ์ที่มันรุนแรงขนาดเนี้ย มันลบความเชื่อเดิมๆหรือความสงสัยก่อนหน้าไปหมดเลย
ใช่เลยครับ คือจุดนั้นเขาไม่ไหวแล้ว กลัวสุดขีดวิ่งหนีขึ้นไปนอนห้องแม่เลยทันที
ค่ะ ค่ะ เข้าใจเลย
พอเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย รีบไปหาเพื่อนกลุ่มนั้นเลย บอกว่า เฮ้ย ช่วยเอากระบวนการเปิดตาหรืออะไรเนี่ย ออกไปที ไม่ไหวแล้วไม่อยากเห็นไม่อยากเจออีกแล้ว
อืม ปฏิกิริยาคือปฏิเสธทันทีเลยนะคะ ซึ่งมันก็น่าสนใจนะ เพราะมันช่างต่างกับคอมเมนต์บางส่วนที่เราไปเจอมา
จริงครับ พอไปดูความเห็นคนอื่นๆ ในแหล่งข้อมูลออนไลน์นี้คือหลากหลายมาก มีทั้งคนที่แบบ โห อยากได้จังเลยความสามารถนี้
ค่ะ มีคนอยากได้ด้วย
มีครับ แล้วก็มีคนสงสัยว่า เอ๊ะ ได้มายังไง พรสวรรค์นี้ แล้วก็เริ่มมีการตีความสิ่งที่เห็นไปต่างๆ นานา บางคนบอกว่าอาจไม่ใช่ผี แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าธาตุหรือ elemental
อ๋อ พวกพลังงานธรรมชาติหรือจิตวิญญาณที่ไม่ใช่มนุษย์
ประมาณนั้นครับ หรือบางคนก็โยงไปทางศาสนา บอกว่าอาจจะเป็นเทวดาตกสวรรค์อะไรทำนองนั้น
ค่ะ การพยายามจัดหมวดหมู่สิ่งที่เห็นนี่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เลยนะคะ เวลาเจออะไรที่ไม่เข้าใจไม่คุ้นเคย ก็จะพยายามหาคำอธิบายในกรอบที่ตัวเองมีอยู่ อย่างในฟิลิปปินส์เองก็อาจจะมีตำนานหรือความเชื่อเรื่องวิญญาณเฉพาะถิ่นอยู่แล้วด้วย
นอกจากตีความแล้วก็มีคนพยายามช่วยนะครับ ให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติเลย เช่นบอกให้ลองเพิกเฉยไปเลย ไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่เห็น
อืม ทำเป็นมองไม่เห็น
ใช่ครับ หรือให้สวดมนต์หรือแม้กระทั่งบอกกล่าวตรงๆเลยว่า ให้ไปซะ อย่ามายุ่ง มีคนตั้งข้อสังเกตด้วยนะว่า หรือบางทีตัวตนพวกนั้นอาจจะรู้ตัวว่ามีคนมองเห็นพวกเขาอยู่
ประเด็นเรื่องการรับมือนี้ก็น่าสนใจค่ะ แนวคิดเรื่องการเพิกเฉยเพื่อลดทอนพลัง หรือทำเป็นไม่รับรู้เนี่ยเป็นนกลไกที่เจอบ่อยๆนะคะ ในพวกเรื่องเล่าพื้นบ้านหรือกลุ่มคนที่สนใจเรื่องลี้ลับ มันเหมือนเป็นความพยายามจะควบคุมสถานการณ์ที่น่ากลัว หรือที่มันเหนือการควบคุมนะคะ
ครับผม
ซึ่งปฏิกิริยาที่มันหลากหลายมากๆ ทั้งทึ่ง ทั้งอิจฉา ทั้งให้คำแนะนำทั้งตีความไปต่างๆ นานาเนี่ย มันก็ชี้ให้เห็นว่า เออมนุษย์เรานี่ผูกพันกับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นลี้ลับอะไรพวกนี้ลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ
สรุปแล้วนะครับ แก่นของเรื่องนี้ก็คือ ประสบการณ์ตรงที่ไม่พึงประสงค์ แล้วก็น่ากลัวมากๆของคุณ Chezka หลังจากที่เอ่อเหมือนไปพยายามเปิดรับสัมผัสพิเศษ แล้วผลลัพธ์คือเจอสิ่งที่ไม่อยากเจอ จนต้องปฏิเสธความสามารถนั้นไปเลย บวกกับปฏิกิริยาที่หลากหลายมากๆ จากชุมชนออนไลน์
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องเนี้ยมันก็ทิ้งประเด็นให้เราคิดต่อนะคะว่า เออนอกเหนือคำถามว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องพวกเนี้ยเนี่ย ประสบการณ์แบบนี้กับเสียงตอบรับจากคนอื่นๆเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่ผู้คนรับมือหรือประมวลผลเรื่องที่มันอธิบายไม่ได้หรือเรื่องน่ากลัวๆบ้าง
อืม น่าคิดครับ
โดยเฉพาะในเคสที่ความสามารถที่ได้มาเนี่ยมันกลายเป็นภาระมากกว่าจะเป็นพรสวรรค์อย่างที่บางคนอาจจะคิด แล้วบทบาทของชุมชนรอบข้างเนี่ยไม่ว่าจะออนไลน์หรือในชีวิตจริง มันมีอิทธิพลต่อการตีความประสบการณ์เหล่านี้ยังไงบ้าง อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามที่เราอาจจะเก็บไปขบคิดกันต่อได้ค่ะ